If this is not a sonic boom, what is it? To answer that question, we first need to address what a sonic boom is. Shock waves occur as a result of the maximum speed of sound, which is the speed pressure waves can travel, which we perceive as sound. The speed of sound in air is around 340 meters per second, but that does change with atmospheric conditions, primarily temperature. So let's imagine a stationary object.
วันนี้นะคะเราจะพูดถึงว่า
It releases a sound wave periodically, which propagates out at 340 meters per second.
ถ้าแหล่งกำเนิดเสียงมี การเคลื่อนที่อย่างรวดเร็ว แล้วก็เร็วกว่าเสียงเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ
These sound waves are just areas of high pressure air traveling outwards.
ไปดู คลิป กันเลยนะคะ
Now, when the object starts to accelerate, we can see that the distance between the sound waves behind the object increases, and the distance between the sound waves in front of the object decreases. The pressure waves can't travel any faster than 340 meters per second,
ก็จะมี
and the object is catching up with them.
คลิป ของเครื่อง บินนะคะ เครื่องบิน
And when it does catch up with them, something weird happens.
ไอพ่นที่ มีความเร็วสูง มากนะคะ
The sound waves begin to stack up on each other,
แล้ว ก็ มี เสียงดัง
causing a sudden spike in pressure.
ออกมา จากการเคลื่อนที่ในขณะ นั้น
This pressure wave is incredibly thin.
แล้วก็จะเห็น ว่า
It's just a thin band of molecules colliding because they can't get out of each other's way fast enough.
มีคลื่นนะคะ คลื่นรูป กรวยที่เกิด ขึ้น จะสังเกตนะคะเวลาแหล่งกำเนิดเสียง
Only 100 to 200 nanometers wide.
เคลื่อนที่อย่างรวดเร็วเนี่ย
The human eye can't see this under normal conditions,
คลื่น ตรงนั้นจะมีการอัดกันอย่างหนาแน่น จะทำให้
but that high pressure air does distort light through refraction.
เกิดเป็นคลื่น รูปกรวยนะคะ เหตุการณ์ แบบนี้เราเรียก
And with the right tools, we can use that to visualize shock waves using Schlieren imaging and shadowgraphs.
ว่าคลื่นกระแทก หรือ sonic boom นะคะ sonic boom ก็คือจะเกิด การระเบิด อย่าง
Here, you can see the sound wave propagating out of the gun when it's fired.
กระทันหันอย่างรวดเร็วก็จะ เสียงดังเหมือนกับ คลิปที่เราดูเมื่อกี้นะคะ
Then, the bullet, traveling faster than the speed of sound,
ในส่วนของ คลื่นกระแทกนะคะ ก็ จะมี
bursts from the gun and catches up with the sound wave,
นะคะ ก็ คือ
while forming its own conical shockwave. This is the only way we can see a shockwave directly, through light distortion. So, if this is not a shockwave, what is it? What we are seeing here is water condensing in the air because of a temperature drop. Water vapor in the air is typically invisible. We can only see water vapor when the air is too saturated with water to
ก็สวัสดีอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็มาพบกับช่องครูฟิสิกส์ Channel เหมือนเดิมนะคะ ในวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องคลื่นเสียงนั่นก็คือเสียงที่เดินทางช้ากว่าแหล่งกำเนิดนะคะในคลิปที่แล้วนะคะ เราจะพูดถึงปรากฏการณ์ Doppler Effect นั่นก็คือการเปลี่ยนตำแหน่งของผู้ฟัง หรือเปลี่ยนตำแหน่งของแหล่งกำเนิดนะคะ แต่ในกรณีของวันนี้นะคะ เราจะพูดถึงว่าถ้าแหล่งกำเนิดเสียงมีการเคลื่อนที่อย่างรวดเร็ว แล้วก็เร็วกว่าเสียงเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นนะคะอ่ะไปดูคลิปกันเลยนะคะ มาดูนะคะสำหรับคลื่นกระแทกนะคะคลื่นกระแทกก็คือเป็นปรากฏการณ์ที่ผู้สังเกตอยู่นิ่งได้ยินเสียงจากแหล่งกำเนิดเสียงที่มีความเร็วมากกว่าเสียงนะคะ ถ้าแหล่งกำเนิดเสียงมี ความเร็วมากกว่าความเร็วของเสียงนะคะซึ่งความเร็วของเสียงขึ้นอยู่กับอุณหภูมิตามสมการนี้เลยนะคะ แต่ความเร็วของแหล่งกำเนิดเนี่ยอะไรบ้างที่น่าจะมีความเร็วมากกว่าเสียงนะคะก็อย่างเช่นพวก เครื่องบินไอพ่นนะคะพวกลูกปืนอะไรอย่างเงี้ย นะคะหรือว่าเรือสปีดโบ๊ทที่มีความเร็วมากกว่าคลื่นอย่างเงี้ยนะคะก็จะเกิดคลื่นกระแทกได้นะคะหรือ shock wave shock wave นะคะ CSOCKWAVE shock wave นะคะคลื่นกระแทก นักเรียนสังเกต คลื่นรูปกรวยที่มันแผ่ออกไปด้านหลังของแหล่งกำเนิดนะคะตรงนี้คือลักษณะของการเกิดคลื่นกระแทกโดยคลื่นกระแทกมีการเทียบอัตราเร็วของแหล่งกำเนิดเสียงนะคะอัตราเร็วของแหล่งกำเนิดเสียงกับอัตราเร็วของเสียง ตรงนี้เรียกว่าเลขมัคนะคะเลขมัคคือ อัตราส่วนของความเร็วหรืออัตราเร็วของแหล่งกำเนิดเสียงและอัตราเร็ว ของเสียงเทียบกันกลายเป็นเลขมัค หรือเป็น1ส่วนไซน์ซีตาเป็นส่วนกลับของค่าไซน์ของมุมซีตามุมซีตาอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้ค่ะ ก็คือเป็นรูปสามเหลี่ยมที่เกิดจากรูปกรวยของคลื่นกระแทกที่เดินทางไปด้านหลังถึงหูผู้ฟังสังเกตภาพนี้เอาไว้นะคะสังเกตภาพนี้เอาไว้เดี๋ยวเวลาเราไปวิเคราะห์โจทย์เราจะได้มีความเข้าใจนะคะ V คืออัตราเร็วเสียงในอากาศนะคะ VS คือความเร็วของแหล่งกำเนิดเสียงนะคะและซีตาก็คือมุมที่หน้าคลื่นกระแทก กระทำกับแนวการเคลื่อนที่นะคะกระทำกับแนวการเคลื่อนที่ นะแนวการเคลื่อนที่อยู่ตรงไหนล่ะก็แนวการเคลื่อนที่ของเสียงกับเครื่องบินนะคะแล้วก็มีการทำมุม โดยมันเกิดจากคลื่นกระแทกนั่นเองนะคะ อ่ะไปดูตัวอย่างกันเลยนะคะไปดูตัวอย่างกันเลยจริงๆก่อนจะไปดูตัวอย่างก็ดูความหมายเนี่ยเนาะคลื่นกระแทกก็คือถูกรบกวนแล้วก็ถูกรบกวนอย่างรวดเร็วนะคะแล้วก็ ส่งผลให้ความดันของอากาศเปลี่ยนแปลงกระทันหันนะคะก็จะทำให้บางครั้งอาจจะเกิดระเบิด ซึ่งการระเบิดตรงนี้เนี่ยก็จะเกิดจากมันเกิดมุมแหลม มากเกินไปหรือแหลมมากจนทำให้เกิดระเบิดเสียงดังนะคะการระเบิดนี้เรียกว่า Sonic Boom นะคะเกิดเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงความเร็วของแหล่งกำเนิดมากๆนะคะ อันนี้ ก็การที่เกิดคลื่นกระแทกนั้นเนี่ยก็ก่อนจะมา เอาชนะกำแพงเสียงได้เนี่ยก็มีการ พบเจออุปสรรคมากมายมากมายนะคะ ก่อนที่พวกนักบินจะสามารถทะลุกำแพงของเสียงได้นะคะ โดย คนแรกที่ทำสำเร็จก็คือนายชักยีเกอร์นะคะ ในปี 1947 นะคะ ในภาพนี้นะคะก็จะเป็น ภาพของเครื่องบินไอพ่น F-18 ถ่ายในขณะที่เกิดคลื่นกระแทกชัดเจน ก็จะเป็นคลื่นรูปกรวยแผ่ไปแบบนี้นะคะ ถ้าคนฟังยืนอยู่ปุ๊บ นี่ก็จะสูงจากพื้นเท่าไหร่ แล้วก็มีค่ามุมเท่าไหร่ ก็เกิดขึ้นโดยใช้ภาพมาวิเคราะห์นะคะ ไปดูตัวอย่างกันเลย
มาดูโจทย์ข้อที่ 1 นะคะ โจทย์ข้อที่ 1 ถามเกี่ยวกับ Mach number หรือว่าเลขมัคนั่นเอง ถามว่า มัคเท่ากับ 2 หมายความว่าอย่างไรนะคะ เราก็ต้องไปทวนก่อนว่าเลขมัคก็คือ อัตราส่วนระหว่างอัตราเร็วของแหล่งกำเนิดกับอัตราเร็วของเสียงในอากาศนะคะ เสียงในอากาศ ซึ่งในที่นี้นะคะ มีค่าเท่ากับ 2 เลขมัคมีค่าเท่ากับ 2 นั่นก็หมายความว่าอะไร หมายความว่าแหล่งกำเนิด เสียงเคลื่อนที่เป็น 2 เท่าของอัตราเร็วของเสียงนั่นเองนะคะ ข้อนี้ก็ตอบข้ององูนะคะ อันนี้คือข้อแรกนะ ต่อไปข้อที่ 2 นะคะ เครื่องบินมีความเร็ว 0.5 มัคนะคะ บินผ่านมา ในระยะที่ไม่สูงนัก จะเกิดปรากฏการณ์ชนิดใด ความเร็ว 0.5 มัคก็คือ Mach number เท่ากับ 0.5 ซึ่ง 0.5 ก็คืออัตราส่วนระหว่างอัตราเร็วของแหล่งกำเนิดหารด้วยอัตราเร็วของเสียงในอากาศนะคะ ซึ่งถ้ามีค่าเท่ากับ 0.5 นั่นหมายความว่า อัตราเร็วของแหล่งกำเนิดจะน้อยกว่า อะไรคะ v ของเสียงนั่นเองน้อยกว่าตัวนี้ เพราะว่าได้ 0.5 ดังนั้น 1 แหละ ถ้า เลขมัคเป็น 0.5 นะคะ เกิดบีดไหมไม่เกิดแน่นอน บีดจะเกิดอัตราเร็ว จะเกิดความถี่บีดต่างกัน ก็คือมีแหล่งกำเนิด 2 แหล่ง อันนี้ไม่ใช่ sonic boom ไม่ใช่แน่นอนนะคะ สั่นพ้องไม่ใช่แน่นอน ดังนั้นก็จะเป็นปรากฏการณ์ Doppler effect นะคะ โดย Doppler effect ก็จะเกี่ยวข้องกับความถี่ที่ได้ฟังกับความถี่ที่ปล่อยออกมานะคะ V บวกลบ VO ส่วน V บวกลบ VS คูณ FS อันนี้คือ Doppler นะคะ เมื่อเลขมัคไม่เกิน 1 ไม่เกิน 1 นะคะ ถ้าเกิน 1 จะเกิดปรากฏการณ์ คลื่นกระแทกหรือ Sonic Boom นั่นเอง ไปข้อต่อไปบ้างนะ เครื่องบินบินอยู่สูงจากพื้นดิน 8.5 กิโลเมตร ในแนวระดับด้วยความเร็ว 1.25 มัคนะคะ จงหามุมที่หน้าคลื่นกระแทกทำกับเส้นแนวการเคลื่อนที่ของเครื่องบิน ข้อนี้นะคะเราก็จะมาวิเคราะห์ด้วยการวาดภาพเช่นเคยนะคะ วาดภาพก่อนที่จะไปวิเคราะห์ว่ามันจะเคลื่อนที่อย่างไรไปมายังไง เครื่องบินเนาะ ขึ้นไป เดี๋ยวเอาใหม่ โอเค ตรงนี้คือเครื่องบินนะคะ บินสูง 8.5 เมตร กิโลเมตร โทษที แล้วก็เกิดมัคนะคะ เกิดมัค มัคเท่ากับ 1.25 นะคะ ความเร็วมัค ทีนี้โจทย์ถามว่า มุมที่ทำกับเส้นแนวการเคลื่อนที่เป็นเท่าไหร่ คลื่นมันก็จะแผ่ออกมาอย่างนี้ใช่ไหมคะ มุมเป็นเท่าไหร่ก็จะมาวิเคราะห์จากเลขมัคเลย มัคเท่ากับอัตราส่วนของความเร็วของแหล่งกำเนิดกับความเร็วของเสียงนะคะ ซึ่งเป็นส่วนกลับของค่าไซน์นั่นก็คือมันเป็นภาพสามเหลี่ยมเนาะ ก็จะเป็นค่าไซน์ที่เป็นมุมที่เกิดจากการเคลื่อนที่ของเสียงแล้วก็แนวของการเคลื่อนที่นะคะ เราก็จะได้ไซน์เซตานะคะ ก็จะได้มัคไม่ใช่ไซน์เซตาโทษที ก็จะได้มัคนะคะ เท่ากับ 1 ส่วนไซน์เซตาเลขมัคเราได้เท่าไหร่คะ เลขมัคเราได้ 1.25 เท่ากับ 1 ส่วนไซน์เซตาดังนั้นไซน์เซตานะคะ ก็จะเท่ากับ 1 ส่วน 1.25 หรือไซน์เซตาเท่ากับ 0.8 เซตาก็เป็น arc sin นะคะ 0.8 เห็นไหมคะ อันนี้คือการหาค่ามุมจากการเกิดคลื่นกระแทกเนาะ ต่อไปข้อที่ 2 ของการคำนวณนะคะ ข้อที่ 2 ข้อนี้นะคะ เรือนะคะแล่นด้วยความเร็ว 72 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ ขนานฝั่งทะเลสาบในแนวห่างฝั่ง 45 เมตร คนที่ยืนอยู่ริมน้ำสังเกตเห็นคลื่นจากเรือนี้กระทบฝั่ง เมื่อเรือแล่นผ่านไปแล้ว 3 วินาที จงหาอัตราเร็วของคลื่นน้ำนะคะ เราก็จะมาวาดภาพจำลองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อน ตรงนี้ก็จะเป็นห่างฝั่งนะคะ 45 เมตร แล้วก็มีคลื่นน้ำแผ่ออกมา คนจะยืนห่างออกไปหลังจากที่คลื่นเดินทางไปแล้วเท่าไหร่คะ 3 วินาที นั่นก็คือต้องหาระยะทางที่เรือแล่นได้อัตราเร็ว 72 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ย ภายใน 3 วิใช่ไหมคะ มันก็จะกลายเป็นรูปนี้ออกมา ได้แล้วนะคะ ได้แล้วเนาะ เดี๋ยวอันนี้ให้มันเท่ากันนะ เดี๋ยวเราจะหาว่าไม่ใช่รูปสามเหลี่ยมที่ถูกต้องนะคะ เขียนให้มันตรงๆ ปึ๊บ แบบนี้นะคะ เราก็จะมาหาค่านี้ s เท่ากับ 72 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ จะต้องเปลี่ยนให้เป็นวินาที อย่าลืมคูณ 3 นะคะ เพราะว่าเรือผ่านไป 3 วิ s ก็จะเท่ากับ 20 เมตรต่อวินาทีเนาะ ตรงนี้ได้ 20 นะคะ คูณด้วย 3 ก็ได้ 60 เห็นไหมคะ ระยะที่เรือผ่านไปได้ 60 เมตร ตรงนี้ 45 นะคะ เพราะฉะนั้นระยะทางที่คลื่นแผ่มาหาคนเนี่ย ก็จะเป็น 75 เมตร จากพีทาโกรัสนะ 75 เมตร มาจาก square root 45 ยกกำลัง 2 บวก 60 ยกกำลัง 2 นะคะ ก็จะได้ 75 นั่นเอง โอเคนะ ต่อมาเรามาวิเคราะห์กันต่อนะคะว่าเราจะหาอัตราเร็วของคลื่นได้อย่างไร คลื่นนะคะ คลื่นในที่นี้ก็เปรียบเสมือนคลื่นเสียงถ้าเป็นเครื่องบินนะคะ ก็จากภาพนะเราจะเห็นว่ามันเกิดรูปสามเหลี่ยมพีทาโกรัสนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะหาเลขอ๋อไม่ใช่ เราก็จะหาอัตราเร็วของคลื่นน้ำเนี่ยได้จากการศึกษาภาพนี้นะคะ โดยนะคะ Vs ส่วน V เท่ากับ 1 ส่วน sin เซตานะคะ V ส่วน Vs จึงเท่ากับ sin เซตาเห็นไหม V เราไม่รู้นะคะ VS เป็นเท่าไหร่ VS ก็เป็นความเร็วของเรือใช่ไหม เราก็จะได้ V เท่ากับ sin คือ sin ก็มาจากข้ามคือ 45 นะคะ ส่วน 75 เราก็จะคำนวณหา v ได้จากตรงนี้เลยนะคะ ก็จะเป็น 45 หาร 75 คูณความเร็วของเรือ สรุปแล้วความเร็วของคลื่นที่ได้ก็จะเป็น 12 เมตรต่อวินาทีนั่นเองนะคะ เห็นไหมก็เกิดมักได้เพราะว่าอัตราเร็วของแหล่งกำเนิดเร็วกว่าอัตราเร็วของคลื่นก็จะเกิดคลื่นกระแทกในน้ำนะคะ ตรงนี้ก็คือตัวอย่างในการคำนวณของ shock wave เนาะสำหรับคลิปนี้นะคะก็พบกันเพียงแค่นี้นะคะ เจอกันคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะคะสำหรับคนที่สนใจในรายวิชาฟิสิกส์แล้วก็คนที่อยากเรียนรู้ไปด้วยกันค่ะ สวัสดีค่ะ